เกล็ดพิฆาต กากบาทฟ้าผ่า ตำราเกล็ดไก่ชนไทยเกล็ดพิฆาตกากบาทฟ้าผ่า เรามาดูกันกากบาท ตรงไหนจุดสำคัญตำแหน่งสำคัญที่ทำให้มีอานุภาพร้ายสุดๆกากบาทแถวหน้าเดือยสองชั้นติดต่อกันขึ้นไปเรียกว่ากากบาทฟ้าผ่า เกล็ดพิฆาตกากบาทฟ้าผ่าถ้าอยู่ตำแหน่งหน้าเดือยจะดีนักแล โบราณกล่าวเอาไว้ว่ากากบาทอยู่หน้าเดือยเป็นไก่แทงไม่ยั้งและตีไก่เอาชนะไม่เกินอันสี่วางตัวแทงคู่ต่อสู้ตายคาสังเวียน ขึ้นลำไหนเดือยบินจิ้มตลอดถ้าไก่ตัวใดมีกากบาทฟ้าผ่าเป็นไก่ที่มีลำหักลำโค่นตีไก่ร้องคาแข้งขึ้นแต่ละลำตรงข้ามหางบาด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  ถึงเราจะมีเกล็ดพิฆาตกากบาทฟ้าผ่าครอบครองอยู่แต่เราไม่ดูแลเขาไก่ขาดการดูแลถึงเขาจะเก่งแต่ก็หมดแรงเร็วเกล็ดพิฆาตก็ไม่มีแสดงผลก็จะเป็นไก่ธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น เกล็ดพิฆาตกากบาทฟ้าผ่าคือความเชื่อของคนที่เชื่อกันมาส่วนคนที่ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อไม่ผิดเพราะคนเราต่างความคิด ต่างกันขอให้ได้เล่นไก่ชนก็มีความสุขแล้ว ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมตำราไก่ชนของคนรุ่นเก่ามาเล่าสู่กันฟัง ขอบคุณครับ ตำราไก่ชนไทยโดยอ.ชัย ไผ่ตัน